สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเครื่องทำไอศครีมรุ่น N-JOY ICE จากบริษัท N ทู ไอ Clubsweety นะคะ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องทำไอศครีมรุ่น N-JOY ICE นะคะ โถจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีในการทำไอศครีม จะได้ไอศครีมประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ของเครื่องกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวโถปั่น จะเป็นอย่างนี้ ก็คือตัวนี้สามารถถอดโถปั่นออกมาล้างได้ เหมาะสำหรับคนที่ทำทานที่บ้านหรือว่าทดลองสูตรค่ะ นี้จะเป็นใบพัดนะคะ จะเป็นพลาสติกหนาอย่างนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นฝาปิดนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดแอดเนื้อผลไม้ได้หรือว่าชิ้น ชิ้นผล ชิ้นผลไม้เล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวจะมาประกอบเครื่องกันค่ะ อันนี้ก็ใส่โถจุลงไปนะคะ นี่ แล้วเราก็จะใส่ใบพัด ก็คือตรงนี้นะคะจะดูให้มันเข้ากับตรงนี้นิดนึง นี่จะเป็นรูปอยู่ ก็ใส่ลงไปค่ะ ปึ๊บ ให้มันตรงเกลียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา นี่การใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเปิดตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท แล้วเครื่องก็จะทำงานค่ะ แล้วก็รอทานไอศกรีมอร่อยๆได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำ mix ไอศกรีม วันนี้เราจะทำ mix ไอศกรีมรส mix เบอร์รี่โยเกิร์ตกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นส่วนที่เป็นของแห้งนะคะ แล้วก็เป็นของเหลว แล้วก็จะเป็นผลไม้ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นผลไม้แช่แข็งนะคะ ค่ะ วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมมาผสมกันค่ะ ผสมเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะคนให้ส่วนผสมของเหลวกับของแข็งเข้าที่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาใส่โถปั่นนะคะ เพื่อทำการปั่น อันนี้เราจะใส่ผลไม้ลงไปก่อนค่ะ ถ้าเราเข้าโถปั่นทำให้เนื้อไอศกรีมเนี่ยมีความเนียนขึ้นนะคะ นี้ใส่ผลไม้ลงไปพอสมควรแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่ส่วนที่เป็นมิกที่เราผสมของเหลวกับของแข็งแล้ว ปาดลงไปในโถให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะนำไปปั่นประมาณหนึ่งนาที แล้วก็เอามิกเนี่ยเข้าไปปั่นในเครื่องทำไอศกรีมต่อนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการใช้งานเครื่องรุ่น N-JOY ICE ของบริษัท N ทู ไอ Clubsweety ค่ะ อันนี้เป็น mix ที่เราได้ผสมเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องกันค่ะ เปิดฝาก่อนนะคะ แล้วก็เท mix ลงไป อันนี้เราจะเทลงไปหมดเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวเราเท mix เข้าไปเท่านี้พอก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเครื่อง นี่ก็หมุนแกนล็อกให้ตรงนะคะ อันนี้จะเป็นการ หลังจากที่เราปิดฝาแล้วนะคะ เราก็จะมากดปุ่มเปิดเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ กดปุ่ม power ลงไป เสร็จแล้วก็จะมีปุ่ม start stop เราก็กดปุ่ม start ค่ะ แล้วก็รอเครื่องไอศกรีมปั่นนะคะทำงาน เดี๋ยวเรารอสักพักก็จะได้ไอศกรีมแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็คือเครื่องปั่นไอศกรีม ปั่นไอศกรีมเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมากดปิดเครื่องกันค่ะ กด stop ก่อนแล้วก็กดปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาไอศกรีมกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อไอศกรีมก่อนนะคะ เนียนหนืดมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่เห็นก็คือเนื้อไอศกรีมเนี่ยจะติดใบพัดขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเล็กส่วนมากเนื้อจะแฉะ แต่อันนี้ก็คือเนื้อเนียนมาก ไม่แฉะเลยค่ะ เนื้อพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ให้ดูข้างในโถด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรส mix berry โยเกิร์ตนะคะ